แต่สำหรับเคนจิโยชิดะ เด็กชายวัย สิบห้า ปี ผมดำยุ่งเหยิงที่ไม่เคยหวีมานานหลายเดือน และดวงตาสีน้ำตาลเข้มที่แหลมคมราวกับใบมีดคมกริบ สถานที่แห่งนี้คือสนามรบเพื่อเอาชีวิตรอด เคนจิเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนที่เกิดขึ้นในคืนฝนตกหนักบนถนนสายหลักของเมือง โศกนาฏกรรมนั้นไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดา แต่เคนจิเคยได้ยินข่าวลือจากปากชาวบ้านว่ามันเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาทระหว่างแก๊งยากูซ่า แต่เขาไม่เคยสนใจมากนัก เพราะชีวิตหลังจากนั้นคือการดิ้นรนหาอาหารและที่หลับนอน เขาเคยอาศัยอยู่ในเพิงสังกะสีเก่าแก่ ข้างโกดังร้าง นอนฟังเสียงคลื่นทะเลกระทบฝั่งทุกคืน และตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโหยที่กัดกินท้อง คืนนั้นลมทะเลพัดแรง พัดเอาความหนาวเย็นเข้ากระดูก เคนจิสวมเสื้อโค้ทเก่าขาดวิ่นที่ขโมยมาจากตลาดมือสอง ยืนหลบอยู่ในตรอกแคบๆข้างตลาดปลา ตาที่จับจ้องไปยังร้านค้าขายสุราและบุหรี่ ชื่อโอกามิเฮาส์ซึ่งเป็นร้านหน้าฉากของตระกูลยากูซ่าโอกามิ ตระกูลนี้ปกครองย่านนี้มานานหลายสิบปี ด้วยกฎเหล็กและความโหดร้ายที่ทำให้ไม่มีใครกล้าขัดขืน เคนจิรู้ดีว่าร้านนี้มีของดีๆซ่อนไว้ เช่น กล่องบุหรี่นำเข้าจากอเมริกา และขวดซาเกชั้นดีที่เขาสามารถขายต่อได้ราคาแพง คืนนี้ต้องได้ของดี เขาคิดในใจ ขณะที่มือเล็กๆของเขาจับขอบกำแพงเปียกชื้น เขาแอบย่องเข้าไปทางหลังร้าน ผ่านกองลังไม้ที่วางระเกะระกะ ใจเต้นแรงราวกับกลองไทโกะในเทศกาล เขาหยิบกล่องบุหรี่สองสามกล่อง และขวดซาเกหนึ่งขวดใส่กระเป๋าแป้เก่าๆ แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากด้านหน้า